สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการพ่นปุ๋ยเพื่อส่งเสริมการออกดอกให้กับทุเรียนของผมครับพี่น้องครับ สำหรับทุเรียนแปลงนี้ก็ทำสารครั้งแรกของปีเลยก็ว่าได้ครั้งแรกๆเลยเพราะเราทำสารมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม แต่เราก็สะสมอาหารมาเรื่อยๆแล้วณถึงเวลานี้ ช่วงประมาณสัก เดือนตุลา ปลายๆสักหน่อย ฝนหยุดตกประมาณสัก 5-6 วันด้วยกัน เราพร้อมที่จะกักโศกเขาเรียบร้อยพูดเป็นภาษาชาวสวนเนาะก็ถึงเวลานี้เราก็เห็นปุ่ม ตาดอกหรือฟอร์มตาดอกออกมาแล้วครับพี่น้องครับ เราก็ต้องมาส่งเสริมการออกดอกของเขาเดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าเขาออกมาอยู่ในลักษณะเช่นไรสำหรับการกักโศกของผมกักอยู่ที่ 6 วัน เราก็เห็น ฟอร์มตาดอกมาแล้วนะครับพี่น้องครับผมจะพาไปดูต้นที่เขากำลังขยับออกมาว่าอยู่ในลักษณะแบบไหน ครับจะเข้ามาดูต้นนี้นะครับ ทีนี้ เราจะเห็นเขาอยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับนี่อยู่ในลักษณะเช่นนี้เลย ตามท้องกิ่ง ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้โอ้กิ่งของเราเยอะเหลือเกินถ้าท่านใดมีเวลาก็เอากิ่งออกเยอะๆหน่อยนะครับปีนี้คงไม่ทันแล้วแหละครับพี่น้องเพราะผมไม่มีเวลาพอที่จะมากิ่งเขาออกได้ เพราะงานเยอะเหลือเกิน แต่ไม่ต้องทำอย่างนี้นะครับ กิ่งมันเยอะจัด ต้องเอากิ่งออกสักหน่อย ถึงเวลานี้มาแล้วครับ เอาจะเป็นใบหรือเป็นดอกต้องรอลุ้นอย่าให้น้ำเยอะนะครับ ลักษณะเช่นนี้อย่าให้น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวก็แหลมออกมา ดูต้นนี้ นี่ครับ ทีนี้ในเมื่อเขาออกมาลักษณะเช่นนี้แล้วเนาะ ก็ถึงเวลาต้องส่งเสริมการออกดอกให้เขา นี่ครับ มาดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ ก็ยังออกแดงๆสักหน่อย ถ้าเขาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย ลักษณะเช่นนี้ แต่ถ้าอยู่ในลักษณะเช่นนี้ก็ต้องรอดูว่าเราจะให้น้ำเกิน หรือว่า เป็นเช่นไรเพราะเรามันแหลมออกมาลักษณะเช่นนี้ก็ถอยน้ำออกอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็ออกมาแล้วนะครับพี่น้อง ทุเรียนทำสารปีแรก ครั้งแรกเลย ทุเรียน4 ปีนิดๆก็ต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นัก แล้วทำสารก็ ปีแรก เราเพิ่งหัดทำว่าจะเป็นเช่นไรต้องคอยลุ้นติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับแล้วบางท่านก็ถามว่าแล้วใช้สารตัวไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แวบมาขอดูต้นนี้สักหน่อยครับขอดูต้นนี้สักหน่อยออกมาอยู่ลักษณะเช่นนี้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องครับสำหรับทางภาคตะวันออก ถ้าออกมาในช่วงเดือนตุลาก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับแต่บางสวนแล้วก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้แล้วนะครับบางสวนเป็นมะเขือพวงไปแล้วนะครับ บางสวนครับนี่ครับ นี่บางสวนก็อยู่ในรุ่นมะเขือพวงไปแล้วนะครับ แต่สวนของผมเพิ่งขยับออกมา ก็ถือว่ายังขาดประสบการณ์อีกเยอะเลย เราต้องเรียนรู้กันต่อไปด้วยตนเอง แล้วก็ดูอาจารย์ท่านอื่นๆด้วย แล้วก็ดูเพื่อนบ้านกันด้วย ไม่ใช่ว่าอะไรเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ พี่น้องต้องเฮงด้วยนะครับ พี่น้องเราต้องดูเขาแล้วต้องเอามาปรับปรุงที่สวนของเราบ้าง ก็เหมือนวันนี้แหละ ผมบอกลักษณะเช่นนี้ แต่ถ้าท่านเอาไปทำเหมือนผมเลย ท่านอาจจะเจ๊งได้นะครับ พี่น้องท่านต้องเอาไปปรับปรุงที่สวนของท่านนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ เราต้องส่งเสริมการออกดอกให้เขานะครับ พี่น้อง ทีนี้ว่ายาตัวไหนปุ๋ยตัวไหนไปดูกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับสารแพคโคที่ผมใช้นะครับ คือตัวนี้นะครับเนี่ย ผมทำการพ่นไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมประมาณสัก ปลายเดือน ก็ตัวนี้ครับพี่น้องสินทา25สารแพคโคบิวทาซอนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือสารนะครับ สารที่เราทำไว้ แล้วทีนี้ก็ผ่านมาขอโทษขออภัยนะครับ แล้วทีนี้เราก็สะสมอาหารมาเรื่อยๆไอ้กลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มสะสมอาหารนะครับ เป็นกลุ่มเปิดตาดอกเราผ่านมาเลย ผ่านสะสมอาหารมาเรียบร้อยแล้วและมาถึงวันนี้เราก็ต้องมาเปิดตาดอก หรือส่งเสริมการออกดอกของเขา เราใช้ดูโอแพทินัมชุดเปิดตาดอกก็คือตัวนี้ครับ ก็มี power ครับหญิงงาม power นี้ไอตัวนี้เป็นอะมิโนนะครับพี่น้องนี่คืออะมิโนสำหรับตัวนี้ก็คือ4 24 24 ก็คือปุ๋ยน้ำทางใบตัวนี้คือโซตมิกโซโตมิกนี่ก็คือไซโตไคนินนี่ครับพี่น้องไอตัวนี้คือชุดเปิดตาดอกนี่ครับผมจะจัดในวันนี้ นะครับพี่น้องครับนี่คือการส่งเสริมให้เขาออกดอกครับพี่น้องครับและทีนี้ที่ขาดไม่ได้เลย คือกลุ่มจำพวกนี้ไอตัวนี้ก็คือสารป้องกันกำจัดโรคพืช เราป้องกันเชื้อราตามท้องกิ่ง และตรงที่เขาออกดอก ที่ผมใช้ก็ไดฟิโนโคนาโซนอาซอกซิสตาบินโอ้อ่านยากเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนี่ก็จัดลงไปนี่ยาป้องกันเชื้อรา แล้วป้องกันหนอนเราป้องกันหนอนไปตัดขั้วดอกของเขาก็คือเอราโทเอตแล้วทีนี้ป้องกันเพลี้ยผมใช้ไซแลมนี่ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่ง ไม่ได้เอามาให้ท่านดู สารจับใบ เราต้องเติมทุกครั้งนะครับสำหรับสารจับใบนี่ครับ นี้แล้วทีนี้ ก็เอาไปพ่นตามท้องกิ่ง ท้องกิ่งเขานะครับ พี่น้องตัวนี้ นี่ครับผสมมาตามที่เขาบอกมาทั้งหมดเลย เราก็เอาไปพ่นตามท้องกิ่งสำหรับวันนี้ผมก็พ่นเป็นครั้งแรกเลยเพราะ ที่ผ่านมาเราแค่กักโซกแล้วเขาก็ออกตาดอกมาให้เราเห็น เราก็พ่นครั้งแรกเพื่อส่งเสริมให้เขาออกดอกมาเยอะๆนั่นแหละครับพี่น้องครับ เอาเราจะไปดูต้นอื่นๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปเลยครับพี่น้องครับ มาดูต้นนี้ครับพี่น้อง สังเกตดูอย่างนี้นะครับ น้ำเยอะนะครับ ในเมื่อเราให้น้ำเยอะแล้วความชื้นที่ดินเรามีเยอะ แหลมออกมาใช่แล้วครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ นี้ถ้าเขาออกมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ น้ำเยอะเราก็ถอยน้ำออกอีกนะครับ พี่น้องถอยน้ำลงเวลา นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้องต้นนี้เอาพลาดซะแล้ว มาดูต้นคู่ของเขาครับ มาดูตู้คู่ของเขานี่ ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ เวลาเราพ่นเนาะเราก็พ่นตามท้องกิ่งเขานี่แหละครับพี่น้องพ่นลงไป มีบางท่านถามมาว่าไอ้ปุ๋ยทางใบนั่นไอ้4 24 24นี้เปลี่ยนเป็น13 0 46ได้ไหมได้ครับพี่น้อง สำหรับไอ้4 24นี้นะ ถ้าท่านไม่ใช้นี่ตัวนี้ถ้าท่านไม่ใช้ท่านก็เปลี่ยนเป็น13 0 46โพแทสเซียมไนเตรตได้เลยครับพี่น้องครับเพราะว่าดอกเขาออกมาแล้วเนาะดอกเขาออกมาแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น13 0 46โพแทสเซียมไนเตรตได้เลยครับพี่น้องครับนี่ครับอยู่ลักษณะเช่นนี้เลย เอา จัดไปครับพี่น้องครับ แต่บางพื้นที่บางสวนก็ออกมา 100% แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับพี่น้องครับแต่สำหรับสวนผมนี้เป็นสวนเล็กๆแล้วก็ เป็นแปลงที่เราต้องฝึกการทำสารครั้งแรกเลยจะเป็นอย่างไรก็คอยติดตามกันต่อไป ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จหมดนะครับพี่น้องมันก็มีล้มเหลวบ้างประสบความสำเร็จบ้างปะปนกันไป สำหรับกิ่งแขนงครับพี่น้องครับสำหรับกิ่งแขนงที่สวนของผมถ้าเขาออกมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้เราก็เอากิ่งแขนงลงได้เลยครับพี่น้องครับถ้าเขาออกมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ครับแต่บางสวนก็เอาออกตั้งแต่ยังไม่ดอกไอ้นั่นคือเทคนิคแต่ละสวนที่ต้องใช้นะครับพี่น้องเราจะใช้เทคนิคแบบไหนไอ้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราก็ จุดมุ่งหมายของเราก็คือผลผลิตนั่นเองครับพี่น้องครับนี่ครับถ้าอยู่ลักษณะเช่นนี้ก็กิ่งแขนงก็เอาลงได้เลยครับพี่น้องครับ สำหรับผมก็ถ้าอยู่ข้างในนี้ก็กิ่งแขนงลงได้เลย สำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านไปครับขอบคุณครับ